อะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามไม่คิดมันแค่นี้
เวลาอยู่ด้วยกันแบบวันวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะเวลาเราดูในภาพเนี่ยมันเวลามันสั้นใช่ไหม
ครับผม ครับ
ครับ
จริงๆแล้วนี่คือคุยกันเยอะไหมฮะหรือส่วนใหญ่จะอยู่เงียบ
นี่จริงๆเรา
คือมันอยู่ว่างๆจนคุยนู่นคุยนี่จนไม่มีอะไรคุยแล้วก็มองหน้ากันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
บางทีคุยจนแบบเช็คกลิ่นปากตัวเองเหม็นเหมือนกันนะ
ๆหยุดดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็ มีนะ
ใช่
พี่แบบเช็คเหมือนกันนะ
นี่นะคะผ่านไปช่วง3วันก็เริ่มเห็นรอยต่อหลายๆอย่างนะคะทั้งเรื่องของความรู้สึกการใช้ชีวิตแล้วก็รวมถึงมุมมองต่อสิ่งของแล้วก็ต่อตัวเองต่อเพื่อนด้วยนะคะแต่ยังไม่จบ
ไม่รู้นะ
เหลือ
เหลืออีก2วัน2วันสุดท้าย2คนนี้จะใช้ชีวิตแบบไหนแล้วได้อะไรจากการไปติดเกาะร้าง5วันบ้างช่วงหน้ากลับมาค่ะ
3 วันที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ครับผมดีฮะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนนะฮะ ก็แบบ เปลี่ยนไปเยอะอะพี่ ที่มาเนี่ยที่มานะครับ ผมชอบนะครับ คือมันเหมือนกับว่าแม้อาจจะแบบลำบากอะไรเงี้ยมันได้รู้ชีวิตอีกแบบนึงอะพี่ซันใช่ไหม
ครับผม
ว่า คนเรามันต้องมีลำบากบ้างอย่าสบายอย่างเดียวสบายอย่างเดียวบางทีอ่ะมันจะหลงระเริงไงพี่
ฮะ ใช่
หลงระเริงว่าอุ้ย เรามีอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ผมรู้สึกว่าการที่ เวลาอะไรคนทำเหมือนแจ็คบอกว่าอยู่สบายไปเกิน เรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะมันจะเกินความเป็นตัวของเราเกินสภาพเหมือนเคยตัวในสิ่งที่ทำ
ใช่เคยตัว
จริงๆสังคมมันอาจจะป่วยอยู่ก็ได้แต่แค่เราไม่รู้เราก็ชินกับมัน
อืม
ก็ฉันอยู่อย่างนี้ทุกวันอ่ะฉันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะ
มันมาอยู่ที่เนี่ย ผมได้รู้ว่าโอ้โห คนที่ทิ้งขยะแล้วทิ้งลงทะเลแบบที่ไหนก็ตามอ่ะ
อ่า
สุดท้ายมันก็พัดมาอยู่ตามเกาะ แล้วทิ้งพวกแบบโฟมขวดอะไรเงี้ยคือ เราพูดเหมือนอยากให้สะท้อนนะฮะว่า
อ่า
คุณครับ ยอมแบบนิดหน่อยเดียวคือไปทิ้งขยะก็สามารถกลับมารีไซเคิลได้แล้วอ่ะเห็นใจธรรมชาติของเราหน่อย
คือเดินไปแต่ละก้าวนี่ไม่เกิน10 ก้าวเจอขยะชิ้นหนึ่ง แปลกดีเนาะ
อืม
ไกลเกาะไกลเหมือนกันนะ
ถึงเวลา
ครับผม
หาอาหารอีกแล้ว
ใช่
เครียดมากหาอาหารเนี่ย
ไม่ยากครับ อันนี้ไม่ยาก คำใบ้คือ
โห ผมงอกเต็มเลยผมงอกเต็มเลยพี่ เยอะมากเลยพี่
พอแล้วผมว่า
คำใบ้นะฮะ ไข่ย้อย
อ้าว ไข่ย้อย นี่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ย <laughs> หนังที่ยังดังอ่ะใช่ป่ะ
ธรรมดาธรรมดาก็ดีก็ดีธรรมดา
พระเอกหล่อๆหน่อยนะ
โท
ไข่ย้อยไข่ย้อย
มันอาจจะย้อยลงมา จากที่ไหนสักที่ย้อย
ไข่ย้อย
อยู่ในสัมภาระเราเปล่า มีปะ
ไม่เจอเลยพี่
เราต้องลองไปดูอะไรที่มันย้อยลงมา
เอกชูด
คือ
ไข่ย้อย
ทำไมชุดมันย้อยยังไง
ชุดบาสแล้วก็ย้อยวะล่ะ
ไข่ย้อย
ไข่ย้อยเหรอ หรือจะอยู่
มีอะไรบ้างมีสัมภาระ มี ซีเบของเราก็มี
เขาซ่อนไว้ที่นอนปะล่ะ ใต้ที่นอนอ่ะแล้วขุดดินเอา
มีสิทธินะ
อุ้ย
เจอเหรอ อุ้ย
อุ้ย ไม่รู้ผมนึกว่าหิน
ไปกำซะแน่นทำไมแล้ว
แต่เจอได้อีกฟองได้อีกฟอง น้ำลายไหลเลยอ่ะโอ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันเดียวก็ได้กินได้
มางั้นเอางี้
ฮะ
งั้นจะใช้ค่าแตกให้เอาเปล่า
ยังไง
เดี๋ยวผมทำเมนูอร่อยอร่อยให้เอาไหม เอาไหม ไม่ต้อง
ทำอะไรเป็น
ฮะ
ทำเมนูอะไรเป็น
ไข่ขยี้ ได้แล้ว มาแล้ว เอาคำตรงนี้เรา เดี๋ยวไม่มีแรงนะกินไข่แล้วมีโปรตีนนะ
โอ้ยมีอยู่แล้วมีแรงเยอะมีแรงเยอะโอเค
อย่าดื้อเร็ว
no
เร็ว มัม
no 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 no
มัมมัม อย่าดื้อ <laughs> สันนี่เร็วๆยังอีก
นะ ไม่จริง
ยัง อีก รู้ตัวดี ว่าทำตัวไม่เหมือนใคร คิดอะไร พี่ซัน หิว
คำใบ้สุดท้ายสำหรับไข่สองฟองสุดท้าย คือคำว่า ไข่เน่า
ไข่เน่า เข่าใน ไข่เหนาเผาไหน เผานี่ไง
คิดอย่างนี้เลยเหรอ เอาเลย ไข่เน่า ขยะก็เน่า
ขยะเต็มเลย โอ้โห ขยะเพียบเลยอ่ะ อีกใบหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ อันนี้เรา7 ดาว กี่ดาว6อ่ะ
6 กับ 7มา
6 บวก 7เท่าไหร่
12
3เว้ย
ครบแล้วดาวด้านบนทั้ง7ลูก
ใช่ขอพอได้ใช่ไหม
มาหาเร็ว ให้รางวัล อะไรอ่ะ
อะไรฮะ แพ้เหรอ
ไม่ทำไมอ่ะ
อยากให้ทั้งคู่เอาอะไรออกไปจากเกาะนี้
เอาขยะออกครับ
ครับผม
อยากทำอยู่แล้วป่ะครับ
อยากครับ
ครับ แจ็คเอาขวดแก้วไปด้วย ขวดแก้วรีไซเคิลได้
ความรู้สึกเป็นยังไง
เดี๋ยวเราขวดแก้วไปแยกอีกที
โลกร้อน
สิ่งที่เราไปเก็บได้แต่เป็นแค่ 0.00001% ของขยะทั้งหมดนะฮะ
ถ้าไม่ทิ้งสักคนหนึ่งก็จบนะ สักพักลากไปแล้วล่วงหมดเลย หมดภารกิจที่ลำบากที่สุดในโลกแล้ว ดูดิ
เราไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ไม่ได้ทิ้งขยะไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ที่พักของเรา
ใช่ แต่เรา
ต้องขอบคุณที่พักนะฮะ ขอบคุณฝนนะฮะที่ไม่ตก
จะขอบคุณฝนนะ
ไม่งั้นเราคงปอดบวมตายกันทั้งคู่ที่นี่นะฮะ
ก็นะจะกลับบ้านแล้วก็ต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทุกที่นะครับ
ครับ
ยังไงก็
นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ ให้โอกาสประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่ดีกับชีวิตพวกผมสองคน
เรือมาแล้ว
นะ
เรือมาแล้ว
ตอนนี้ต้องกลับแล้ว
มานี่เลยกลับบ้านแล้ว
มันแล้วมันแล้ว